รายงานผลการพัฒนาตนเองตามข้อตกลง โดยนางอรัญญา ส่งแสง ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า องค์ประกอบที่หนึ่ง ด้านการจัดการเรียนรู้ หนึ่งจุดหนึ่ง การสร้างและพัฒนาหลักสูตร ข้าพเจ้าได้จัดทำหลักสูตรและหน่วยการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ และตัวชี้วัดหรือผลการเรียนรู้ตามหลักสูตร เพื่อให้นักเรียนได้พัฒนาสมรรถนะและเรียนรู้เต็มตามศักยภาพ โดยมีการประยุกต์ให้สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษาและผู้เรียนชุมชน ซึ่งผลที่ปรากฏหลังจากได้ดำเนินการนะคะ หนึ่ง ผู้เรียนร้อยละร้อยได้รับการเรียนรู้ตามหลักสูตรและมีความรู้ตามมาตรฐานและตัวชี้วัดผ่านเกณฑ์การประเมินของสถานศึกษาที่กำหนดนะคะ สอง ผู้เรียนร้อยละร้อยได้รับการพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ การอ่านเขียนคิดวิเคราะห์ สมรรถนะสำคัญของผู้เรียน ผ่านเกณฑ์การประเมินตามสถานศึกษากำหนด หนึ่งจุดสอง ออกแบบการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม โดยนำหน่วยการเรียนรู้ในเอกสารประกอบหลักสูตร มาแตกเป็นแผนการจัดการเรียนรู้รายชั่วโมง ที่มีองค์ประกอบครบถ้วนตามหลักวิชาการ มีความสอดคล้องในแต่ละองค์ประกอบ และเป็นแผนการจัดการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับผู้เรียน โดยอิงจากแผนการจัดการเรียนรู้ของมูลนิธิผ่านทางไกลผ่านดาวเทียมนะคะ ผลลัพธ์ หนึ่ง ผู้เรียนร้อยละร้อยมีความรู้ตามมาตรฐานและตัวชี้วัดตามธรรมชาติของวิชา มีความรู้ผ่านเกณฑ์การประเมินตามที่สถานศึกษากำหนด สอง ผู้เรียนร้อยละร้อยได้รับการพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ การอ่าน การเขียน คิดวิเคราะห์ สมรรถนะสำคัญของผู้เรียน ผ่านเกณฑ์การประเมินตามที่สถานศึกษากำหนดค่ะ หนึ่งจุดสาม จัดกิจกรรมการเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้จัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบเชิงรุก Active Learning ที่เน้นวิธีการปฏิบัติและมีความหลากหลายสอดคล้องกับสาระมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัดในแผนการจัดการเรียนรู้ มีการอำนวยความสะดวกในการเรียนรู้ และส่งเสริมผู้เรียนให้พัฒนาตามศักยภาพ เรียนรู้และทำงานร่วมกัน โดยมีการปรับประยุกต์ให้สอดคล้องกับความแตกต่างของผู้เรียน และยึดการจัดการเรียนรู้ของมูลนิธิผ่าน ดาวเทียมนะคะ เป็นสื่อหลักในการจัดการเรียนรู้ ซึ่งผลลัพธ์ที่ได้ หนึ่ง ผู้เรียนร้อยละเก้าสิบได้รับการพัฒนาตามศักยภาพในรายวิชาภาษาไทย และมีส่วนร่วมในกิจกรรมการเรียนการสอนแบบ Active Learning สอง ผู้เรียนร้อยละเก้าสิบร่วมกิจกรรมการเรียนการสอนแบบ On-site On Air On Hand และ On Demand ผ่านแอปพลิเคชันต่างๆ ในช่วงสถานการณ์โควิดนั่นเองนะคะ หนึ่งจุดสี่ สร้างและพัฒนาสื่อ นวัตกรรม เทคโนโลยี และแหล่งเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้ดำเนินการสร้างและพัฒนาสื่อการเรียนการสอนโดยใช้โปรแกรม Canva เพื่อใช้ประกอบการอธิบายเนื้อหาในการจัดการเรียนรู้ และทำให้ผู้เรียนเกิดทักษะต่างๆจากการเรียนรู้ ซึ่งเป็นการสร้างนวัตกรรมของครู นอกจากนี้ได้ดำเนินการพัฒนานวัตกรรม ประกอบการเรียนการสอนในรูปแบบเอกสารการเรียนการสอนวิชาภาษาไทย และอัปโหลดคลิปการสอนลง YouTube ของโรงเรียน ผลลัพธ์นะคะ หนึ่ง ร้อยละเก้าสิบของผู้เรียนได้รับการเรียนรู้ ได้รับความรู้จากการใช้สื่อที่หลากหลาย สอดคล้องกับกิจกรรมการเรียนรู้ที่ทันสมัย สอง ร้อยละเก้าสิบของผู้เรียนได้รับความรู้จากการใช้แหล่งการเรียนรู้ที่หลากหลาย และสอดคล้องกับการจัดการเรียนรู้ หนึ่งจุดห้า วัดและประเมินผลการเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้ดำเนินการสร้างและพัฒนาเครื่องมือเพื่อใช้ในการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ สอดคล้องกับสาระมาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัด ดำเนินการวัดประเมินผลการเรียนรู้ตามสภาพจริง เพื่อปรับปรุงพัฒนาตัดสินผลการเรียนรู้ ความก้าวหน้าและพัฒนาการของผู้เรียนที่สะท้อนระดับคุณภาพของผู้เรียน เพื่อให้ผู้เรียนพัฒนาการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง ผลลัพธ์นะคะ หนึ่ง ผู้เรียนร้อยละร้อยได้รับการประเมินผลการเรียนรู้ผ่านเกณฑ์การประเมิน เป็นไปตามระเบียบการวัดผลการประเมินผลของโรงเรียนนะคะ สอง ผู้เรียนร้อยละร้อยได้รับการส่งเสริมหรือปรับปรุงแก้ไขการเรียนรู้ของผู้เรียนจากผลการประเมิน หนึ่งจุดหก ศึกษาวิเคราะห์และสังเคราะห์เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนากระบวนการเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้ศึกษาวิเคราะห์ปัญหาที่เกิดจากการจัดการเรียนการสอนของผู้เรียน โดยการวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล และใช้ระบบวิธีการวิจัยเพื่อแก้ปัญหาหรือพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียน ให้สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ ให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้อย่างต่อเนื่องผลลัพธ์นะคะ หนึ่ง ผู้เรียนร้อยละร้อยได้รับการประเมินผลการเรียนรู้ผ่านเกณฑ์การประเมิน เป็นไปตามระเบียบ การวัดผล การประเมินผลของสถานศึกษา สอง ผู้เรียนร้อยละร้อยได้รับการพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ สมรรถนะสำคัญของผู้เรียน ผ่านเกณฑ์การประเมินตามสถานศึกษากำหนดค่ะ หนึ่งจุดเจ็ด จัดบรรยากาศที่ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนนะคะ ข้าพเจ้าได้จัดสภาพแวดล้อมบรรยากาศในชั้นเรียนที่ส่งเสริมและเอื้อต่อการเรียนรู้ กระตุ้นความสนใจใฝ่รู้ใฝ่ศึกษา อบรมบ่มนิสัย เพื่อให้เกิดกระบวนการคิด ทักษะชีวิต ทักษะการทำงาน ทักษะการเรียนรู้และนวัตกรรม ทักษะด้านสารสนเทศ สื่อ และเทคโนโลยี ตลอดจนส่งเสริมให้ผู้เรียนเกิดกระบวนการคิดนะคะ ผลลัพธ์ร้อยละร้อยของผู้เรียนมีผลการประเมินในด้านสมรรถนะสำคัญตามหลักสูตรสูงขึ้นเป็นไปตามค่าเป้าหมายของสถานศึกษาที่กำหนดไว้ค่ะ หนึ่งจุดแปด อบรมและพัฒนาคุณลักษณะที่ดีของผู้เรียน ข้าพเจ้าได้ปลูกฝังค่านิยมและคุณลักษณะที่ดีเหมาะสมกับผู้เรียนให้เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ เพื่อให้ผู้เรียนมีค่านิยมที่ดี ปลูกฝังประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ส่งเสริมและเป็นแบบอย่างที่ดีให้ผู้เรียนเข้าร่วมกิจกรรมวันสำคัญต่างๆค่ะ ผลลัพธ์นะคะ ผู้เรียนร้อยละร้อยได้รับการพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ผ่านเกณฑ์ตามที่สถานศึกษากำหนดค่ะ องค์ประกอบที่สองค่ะ ด้านการส่งเสริมและสนับสนุนการเรียนรู้ค่ะ สองจุดหนึ่ง จัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนและรายวิชานะคะ ข้าพเจ้าได้จัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนและรายวิชาให้เป็นปัจจุบัน เพื่อใช้ในการส่งเสริมและสนับสนุนการเรียนรู้ และพัฒนาคุณภาพผู้เรียนให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะคะ ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในชั้นเรียน อาทิเช่น ข้อมูลวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล ทะเบียนแสดงผลการเรียน เป็นต้นนะคะ เพื่อใช้ในการส่งเสริมสนับสนุนการเรียนรู้และพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ผลลัพธ์นะคะ มีข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนและรายวิชาเป็นปัจจุบัน เพื่อใช้ในการส่งเสริมสนับสนุนการเรียนรู้และพัฒนาคุณภาพผู้เรียนค่ะ สองจุดสอง ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ข้าพเจ้าได้ดำเนินการดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างเป็นระบบโดยประสานความร่วมมือกับผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง เพื่อพัฒนาและแก้ปัญหาผู้เรียน รวบรวมข้อมูลจากแบบบันทึกข้อมูลของผู้เรียนรายบุคคล วิเคราะห์สังเคราะห์ข้อมูลของผู้เรียนผ่านระบบ School Health Hero นะคะ และออกดำเนินการเยี่ยมบ้านนักเรียนนะคะ ผลลัพธ์ที่ได้รับนะคะ หนึ่ง ผู้เรียนและผู้ปกครองร้อยละร้อยรับรู้และมีส่วนร่วมกับครูผู้สอนในการแก้ปัญหานักเรียนในด้านการเรียนรู้และการดูแลช่วยเหลือนักเรียนเป็นรายบุคคล สอง นักเรียนร้อยละร้อยรับได้รับการสนับสนุนแก้ไขช่วยเหลือดูแลทั้งด้านวิชาการ คุณลักษณะอันพึงประสงค์ รวมทั้งสมรรถนะสำคัญของผู้เรียนค่ะ สองจุดสาม ปฏิบัติงานวิชาการและงานอื่นๆของสถานศึกษา ข้าพเจ้าปฏิบัติงานวิชาการและงานอื่นๆของสถานศึกษา เพื่อยกระดับคุณภาพการจัดการศึกษาของสถานศึกษา คือ ร่วมประชุมและวางแผนงานต่างๆ ดังนี้ หนึ่ง การนิเทศภายในสถานศึกษา สอง การวิเคราะห์หลักสูตรสถานศึกษาให้สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางขั้นพื้นฐานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด สาม ดำเนินการตามระบบประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษา สี่ ดำเนินการจัดทำรายงานการประเมินตนเองของสถานศึกษา ผลลัพธ์นะคะ ร้อยละร้อยของผู้เรียนมีความรู้ผ่านเกณฑ์การประเมินเป็นไปตามระเบียบวัดผลประเมินผลของสถานศึกษา สอง ร้อยละแปดสิบห้าของผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์เป็นไปตามค่าเป้าหมายของสถานศึกษาค่ะ สองจุดสี่ ประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง ภาคีเครือข่าย และสถานประกอบการ ข้าพเจ้าได้ประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง ภาคีเครือข่าย หรือสถานประกอบการ เพื่อร่วมกันพัฒนาผู้เรียน ร่วมกิจกรรมประชุมผู้ปกครอง โดยใช้หลักกัลยาณมิตร และมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี ในการทำงานร่วมกับผู้อื่นทุกกลุ่ม ทุกเพศ ทุกวัยนะคะ เพื่อให้ได้รับการยอมรับจากผู้บริหาร ผู้ร่วมงาน เด็กนักเรียน ผู้ปกครอง และประชาชนทั่วไป อีกทั้งต้องมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ผลที่ได้รับนะคะ หนึ่ง ร้อยละร้อยของผู้เรียนมีความรู้ผ่านเกณฑ์การประเมินเป็นไปตามระเบียบวัดผลประเมินผลของสถานศึกษา สอง ร้อยละร้อยของผู้เรียนได้รับการสนับสนุนแก้ไข ดูแลทั้งด้านวิชาการ คุณลักษณะอันพึงประสงค์ค่ะ องค์ประกอบที่สาม ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพค่ะ สามจุดหนึ่ง พัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่องนะคะ ข้าพเจ้ามีการพัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ความสามารถ ทักษะโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ทักษะการใช้ภาษาไทย การใช้สื่อ เทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อการศึกษา สมรรถนะวิชาชีพครู และความรอบรู้ในเนื้อหาวิชาและวิธีการสอนค่ะ ผลลัพธ์นะคะ นักเรียนร้อยละร้อยได้รับการพัฒนาในด้านการเรียนรู้ คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และสมรรถนะสำคัญของผู้เรียนค่ะ สามจุดสอง มีส่วนร่วมและเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ข้าพเจ้ามีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างเพื่อนร่วมวิชาชีพทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา ทั้งในรูปแบบเครือข่ายทางวิชาการ หรือชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ผ่านสื่อสังคมออนไลน์ เช่น แอปพลิเคชัน ไลน์ หรือ เฟซบุ๊ก เป็นต้น เพื่อนำความรู้และประสบการณ์ต่างๆที่ได้มาใช้ในการจัดการเรียนการสอน ผลลัพธ์ที่ได้นะคะ นักเรียนร้อยละร้อยได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือ และดูแลทั้งด้านวิชาการ คุณลักษณะอันพึงประสงค์ รวมทั้งสมรรถนะสำคัญของผู้เรียนค่ะ สามจุดสาม นำความรู้ความสามารถทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเอง และพัฒนาวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้นำความรู้ความสามารถทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ การพัฒนาผู้เรียน และการพัฒนานวัตกรรมให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ผู้เรียน เพื่อเป็นการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง อีกทั้งยังได้ศึกษาความรู้เพิ่มเติม เพื่อให้ทันต่อเทคโนโลยีในปัจจุบัน ตลอดจนทักษะความสามารถด้านการใช้ภาษาไทยนะคะ ผลลัพธ์ร้อยละเจ็ดสิบแปดของผู้เรียน มีผลสัมฤทธิ์ทางวิชาภาษาไทยในระดับสามขึ้นไป สอง ร้อยละหนึ่งร้อยของผู้เรียนได้รับการพัฒนาทักษะการคิดวิเคราะห์จากการจัดการเรียนการสอนค่ะ องค์ประกอบที่สี่ ความก้าวหน้าของประเด็นท้าทายค่ะ เรื่องการแก้ปัญหานักเรียนเขียนสะกดคำไม่ถูกต้อง โดยใช้กิจกรรมศึกษาค้นคว้าคำตามความสนใจ และเทคนิคการสอนแบบ Active Learning ชั้นประถมศึกษาปีที่สามค่ะ ผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวังเชิงปริมาณ คือ เปรียบเทียบผลการทดสอบก่อนเรียนและหลังเรียนมีคะแนนเพิ่มขึ้นร้อยละห้า ปรากฏว่าผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นหลังดำเนินการนะคะ เปรียบเทียบผลการทดสอบก่อนเรียนและหลังเรียนมีคะแนนเพิ่มขึ้นร้อยละ สิบสามจุดเจ็ดเก้า ค่ะ ผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวังเชิงคุณภาพ นักเรียนได้ค้นคว้าหาคำศัพท์ตามที่นักเรียนสนใจ และได้ฝึกเขียนบ่อยๆจากใบงาน ช่วยทำให้นักเรียนสามารถอ่านและเขียนสะกดคำในมาตราตัวสะกดต่างๆถูกต้องมากยิ่งขึ้น ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นหลังการดำเนินการ นักเรียนได้ค้นคว้าหาศัพท์ตามที่นักเรียนสนใจ และได้ฝึกเขียนบ่อยๆจากใบงาน ช่วยให้นักเรียนสามารถอ่านและเขียนสะกดคำในมาตราต่างๆได้มากขึ้น แต่นักเรียนยังใช้หลักการจำแทนการสะกดคำอยู่บ้างค่ะ